สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ดร.แป๊กกี้นะคะ แพทย์หญิงธิติมาคุรุพงศ์นะคะ ปึ๊บ วันนี้ได้ยินเสียงชัดไหมคะ <laughs> ใครเข้ามาแล้วเช็คเสียงให้หมอหน่อยนะ ได้ยินชัดไหม ภาพชัดไหมนะคะ เสียงชัดไหมนะคะ ฮัลโหล เป็นยังไงบ้างนะคะ วันนี้ใช้ฟิลเตอร์แปลกไปนะคะ คนจะเอ๊ะทำไมหมอหน้าใสเป็นพิเศษนะคะ <laughs> สวยด้วยแอปนะคะ ต้องมีบ้างใช่ไหม วันนี้นะคะมาไลฟ์นะคะ สอนวิธีการจัดการเวลาที่เด็กๆมีน้ำมูกกันนะคะ นะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะ เริ่มมีเด็กๆมีน้ำมูกกันใช่ไหมอ้อนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังว่าเรามีเทคนิคจัดการรับมือยังไงนะคะ เวลาที่เรามีเวลาที่ลูกเรามีน้ำมูกนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่อยากไปโรงพยาบาลกันใช่ไหมเออนะคะ นะเล็กๆน้อยๆก็จัดการกันเองได้ที่บ้านเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้หมอจะมาแชร์ประสบการณ์นะคะว่าเอ่อเราจะรับมือยังไงได้บ้างนะคะ สวัสดีนะคะสำหรับทุกคนที่เข้ามาแล้วนะคะ เดี๋ยวหมอเช็คเสียงตัวเองในโทรศัพท์แป๊บนึงนะ
สำหรับทุกคนที่เข้ามาแล้วนะคะ
อุ้ยเสียงเบาไหมเนี่ย เบาไหมหรือว่าหมอตั้งไว้เบา
เสียงเบาไหมเนี่ย
โอเคโอเค ได้อยู่เนาะได้อยู่เนาะ เดี๋ยววันนี้นะคะจะมาแชร์ให้หมดเลยนะคะว่าเรามียาอะไรบ้างนะคะในการรับมือเด็กๆนะคะ แล้วก็จะล้างจมูกจะทำอะไรได้บ้างนะคะสำหรับเวลาที่เด็กๆมี มีน้ำมูกกันนะคะโอเคสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณสิริพรนะคะสวัสดีคุณสุวารีนะคะสวัสดีบอกว่าไม่เบาค่ะนะคะโอเคแสดงว่าเสียงชัดเจนนะคะโอเค เสียงชัดเจนภาพชัดเจนนะคะเดี๋ยวนี้ไปเนื้อหาเลยนะรวดเร็วนะคะ <laughs> โอเคนะคะ สวัสดีค่ะคุณจูนใช่ไหมคะคุณไอจูนใช่ไหมคะอ่านะคะถ้าเกิดอ่านชื่อผิดต้องขอโทษทีนะคะหรือว่าใครอยากจะให้หมออ่านชื่อถูกๆนะคะก็พิมพ์มาเลยนะคะว่าชื่ออ่านว่ายังไงนะคะต้องขอโทษทีนะคะนะหมอหมอก็แนะนำตัวก่อนนะคะสำหรับใครที่เป็นแฟนใหม่นะคะที่ที่เพิ่งมาติดตามนะหมายถึงแฟนเพจนะคะ เป็นแฟนเพจใหม่ที่เพิ่งมาติดตามนะคะหมอชื่อแป๊กกี้นะคะชื่อแพทย์หญิงธิติมาคุรุพงศ์นะคะก็ปัจจุบันก็เป็นกุมารแพทย์ประจำนี่นะคะ ดี ดี Kids Clinic นะคะอยากเจอกันก็มาได้นะคะโอเค เดี๋ยววันนี้เล่าก่อนนะคะน้ำมูกในเด็กนะคะเป็นปัญหาที่นะคะคุณชาตรีสวัสดีค่ะบอกสวยจังนะคะแต่ต้องรีบอ่านเลยนะคะคอมเมนต์นี้ <laughs> นะคะขอบคุณนะคะนะคะ ปึ๊บอ๋อนี่คุณพ่อน้องขุนเขาใช่ไหมคะบอกว่าขุนเขามีผื่นขึ้นอีกแล้วค่ะเป็นปื้ดๆแดงๆนะคะตรงที่ร้อนด้วยนะคะโอเค งั้นเดี๋ยวถ้ายังมีผื่นไม่ดีขึ้นทายาก่อนนะ ถ้าไม่ดีขึ้นพามาตรวจอีกทีนะคะ คุณแม่เรามีนัดกันอีกทีวันจันทร์เนาะอ่านะคะ โอเค เดี๋ยวหมอมาสอนเรื่องน้ำมูกกันก่อนนะคะ เวลาที่เด็กมีน้ำมูกเนี่ยเขาจะหงุดหงิดเนาะเขาจะแบบหายใจไม่ออกนะ แล้วพูดกันถึง baby เล็กๆเลยนะ ถ้าลูกใครเป็นกลุ่มที่ baby เล็กๆนะคะสามเดือนแรกนะสามเดือนแรกเนี่ยน้ำมูกสำคัญมากนะคะ เพราะว่าถ้าพอมีปุ๊บเด็กจะทำไมคะหายใจไม่ออกนะคะ เพราะว่าเด็กกลุ่มแรกเนี่ยเดือนหนึ่งถึงสามเดือนแรกเนี่ยเขายังหายใจทางปากไม่เป็น พอน้ำมูกตันปุ๊บนะคะ แบบหายใจก็ไม่ได้ดูดนมก็ไม่ได้ใช่ไหมเพราะว่าเวลาเราดูดนมเป็นไงคะเราต้องใช้ปากดูดใช่ไหมพอใช้ปากดูด เราก็ไม่มีแบบทางให้หายใจเลย ถ้าเกิดว่าจมูกมันตันถูกไหมคะนะดังนั้นเนี่ยเรื่องน้ำมูกสำหรับเด็กเล็กเนี่ยต้องเคลียร์ให้ได้เลยนะคะ แล้วเด็กเล็กต้องบอกด้วยนะคะว่าเขายังไม่สามารถใช้ยาลดน้ำมูกได้นะคะ คือโดยทั่วไปจริงๆแล้วเนี่ยคำแนะนำคือน้อยกว่าสองปีเนาะถ้าไม่จำเป็นเนี่ยเราไม่ให้ยาลดน้ำมูกเลยนะคะนะส่วนตัวที่หมอรักษาอยู่เนี่ยคือ น้อยมากที่จะเป็นเด็กเล็กแล้วเราจะจะจ่ายนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเกิดต่ำกว่า หก เดือนเนี่ยเราไม่จ่ายเลยเพราะว่ามันจ่ายไม่ได้นะคะ แล้วก็ไม่แนะนำให้คุณพ่อคุณแม่ไปซื้อเองนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ายาลดน้ำมูกเนี่ยมันจะมีผลในเด็กเล็กนะคะ ถ้าเกิดอายุต่ำกว่า หนึ่ง ปีเนี่ยมีมีโอกาสสูงเลยที่มันจะทำให้น้ำมูกเนี่ยมันข้นมากเกินไปนะคะ มันหนืดเกินไปนะคะ ทีนี้กลายเป็นว่าน้ำมูกไม่ออกนะคะ น้ำมูกก็อุดตัน เด็กก็หายใจไม่ค่อยแบบสะดวกนะคะ ดีไม่ดีก็คือเสมหะลงปอดเลยเคยได้ยินไหมคะนะ ดังนั้นเนี่ยถ้าลูกใครคือต่ำกว่า หก เดือนไม่แนะนำเลยนะคะ ที่จะให้ใช้ยานะคะ ดังนั้นเนี่ยในกลุ่ม หก เดือนแรกนะคะ เราทำอะไรได้บ้างนะคะ ถ้าเป็น baby เลยนะ baby เลยก็แนะนำว่าใช้น้ำเกลือหยอดนะคะ baby เลยนะ ถ้ามันมันก็ขึ้นอยู่กับปริมาณน้ำมูกด้วยเนาะคุณแม่เนาะ ถ้าเกิดว่าไม่เยอะมากนะคะ ก็ใช้น้ำเกลือเป็นเป๊กๆแบบนี้ได้นะคะ หักปึ๊กแล้วก็หยอดลงไปนะคะ ถ้าเกิดใครอยากดูวิธีการหยอดนะคะ ไปดูคลิปเก่าๆของหมอได้นะคะ คือจริงๆวันเมื่อก่อนก็วันก่อนก็มานั่งดูคลิปของตัวเอง โอ้โหจริงๆแล้วเนี่ยฉันมีคำตอบทุกคำถามเลยนะเนี่ย <laughs> ทำไว้เกือบสองร้อยคลิปแล้วนะคะ ใน YouTube นะคะ ใครที่ยังไม่ได้ subscribe ช่องของหมอนะคะ หมอก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ จะได้โล่กับเขาสักทีนะคะ <laughs> ฝากกด subscribe ด้วยนะคะ ช่องนะคะ ชื่อ Dr.pakky หม่ามี้หมอเด็กนะคะ ชื่อช่องเดียวกันกับช่อง Facebook เลยนะคะ เวลาเรา search ค้นหาจะ search ง่ายกว่าใน Facebook ด้วยนะคะ ในใน YouTube ของหมอนะคะ โอเคนะคะ ถ้าเป็นเด็กเล็กคุณแม่ซื้ออย่างนี้นะคะ แล้วก็ใช้วันต่อวันเนาะเด็ก baby จริงๆนะคะ หยอดลงไปเสร็จแล้วก็ใช้ลูกยางแดงดูดนะคะออกไปนะคะ อันนี้คือใน baby เนาะอ่านะคะ แต่ถ้าเกิดโตขึ้นมาเราใช้เป็นวิธีล้างจมูกได้เลยค่ะคุณแม่นะคะ ล้างจมูกเลยนะคะ ใช้เป็นน้ำเกลือนะคะ อาจจะเป็นน้ำเกลือแบบเป็นขวดนะคะ แบบเป็นขวดแบบนี้นะคะ อย่างนี้ก็ได้นะคะ ใช้ syringe นะคะ ใส่ปื๊สนะคะ น้ำเกลือไหลออกมาเลยนะคะอ่าน้ำมูกก็ไหลออกมาเลยนะคะ เด็กเล็กก็ใช้ syringe เล็ก เด็กโตก็ใช้ syringe โตนะคะ นี่นะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นสักขวบหนึ่งขึ้นไปอ่ะใช้หมอก็แนะนำสักสิบซีซีก็น่าจะได้ละแต่ถ้าเป็นเด็กโตนะหรือว่าผู้ใหญ่แบบเรานะคะใช้ไซลิงใหญ่เลยค่ะใช้ไซลิงยี่สิบซีซีเลยนะคะสาแก่ใจดีมากนะคะ <laughs> ปื๊สออกเลยนะคะโอเคแต่ทีนี้ถ้าเกิดใครนะคะที่เป็นคุณแม่มือใหม่จริงๆนะคะคุณแม่มือใหม่จริงๆโอ้ยล้างจมูกก็ไม่กล้าเลยอะไรทำยังไงดีนะคะเราก็แนะนำสิ่งนี้นะคะนี่หมอก็ไม่ได้แบบรับโฆษณาจากอะไรเลยนะจะบอกให้นะคะคลิปนี้นะคะแต่ว่าอยากจะมาแบ่งปันจริงๆนะคะนะอันนี้ก็คือเป็นพวกสเปรย์ใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะที่คลินิกเรามีทุกยี่ห้อเลยนะคะก็ฉีดปื๊สนะคะปกติแล้วเนี่ยสเปรย์พวกนี้มันจะเป็นสเปรย์น้ำเกลือปกติจะไม่ใช่สเตียรอยด์นะคะเป็นสเปรย์ที่เราใช้สำหรับให้ชุ่มชื่นในจมูกเนาะแต่เราสามารถจะแบบ adapt นะเขาเรียกว่าแบบดัดแปลงมาใช้สำหรับเด็กที่ล้างจมูกยากๆนะคะนะแบบล้างจมูกยากๆนะคะก็คือพ่นรัวเลยคุณแม่ปื้อซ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 ื้อนะคะเปลืองนิดนึงแล้วเดี๋ยวน้ำมูกไหลออกมาแล้วคุณแม่เช็ดข้างนอกแบบนี้ก็ได้นะคะจะได้ไม่ต้องแบบทะเลาะกันมากมายนะคะคุณปาร์คใช่ไหมคะคุณปาร์คบอกว่าลูกชอบมากเลยล้างจมูกนะคะล้างทุกวันเลยนะคะถ้าลูกไม่ร้องไห้ล้างทุกวันเอ่อถ้าคือถ้ามีน้ำมูกอะค่ะหมอก็แนะนำว่า ล้างนะคะแต่ถ้าไม่มีน้ำมูกเลยไม่มีอาการภูมิแพ้ไม่ได้มีอาการแบบที่คัดแน่นจมูกอะไรอะค่ะคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ต้องล้างได้นะคะเพราะว่ามันมีการศึกษาอันนึงนะคะที่เขาดูว่าในจมูกของเราเนี่ยในโพรงจมูกของเราเนี่ยล้วนมีทหารที่เอาไว้ต่อสู้เก็บกักเชื้อโรคอยู่นะคะถ้าเราไม่ได้มีปัญหาอะไรเราก็ไม่ต้องไปยุ่งกับเขานะคะ นะแต่ถ้ามีก็ไม่เป็นไรนะคะก็ล้างได้นะคะซึ่งล้างจมูกเนี่ยช่วยได้เยอะนะคะแต่เดี๋ยวก่อนที่หมอจะไปพูดเรื่องยานะเดี๋ยวหมอพูดเรื่องการล้างจมูกก่อนนะวันนี้โพสต์ไปสองเทคนิคใช่ไหมรับมือกับลูกเวลาเป็นน้ำมูกนะคะล้างจมูกล้างได้เลยไหมล้างได้เลยนะคะเพียงแต่ว่าอะไรก็ตามที่มันแบบเกินความจำเป็นอ่ะมันไม่ดีอยู่ละนะคะเพียงแต่ว่า เวลาเราทำพวกนี้เราต้องมีในใจว่าเอ๊ะ แล้วมันเป็นสาเหตุอะไรอะทำไมลูกเราถึงมีน้ำมูกนะเคยคิดไหมคะนะคะดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าล้างจมูกแล้วไม่ดีขึ้นนะคะจะต้องพาไปตรวจนะว่าเป็นอะไรนะคะบางคนก็เป็นหวัดติดเชื้อนะคะถ้าเป็นหวัดเชื้อไวรัสจุ๊บจิ๊บธรรมดาเนี่ยโอเคอาจจะล้างจมูกแล้วหายเองได้นะคะถ้าเกิดสมมุติแบบเป็นภูมิแพ้ไปเจอสารก่อภูมิแพ้มาน้ำมูกไหลล้างจมูกปื๊สไปแล้วไม่ได้ไปเจอสารพวกนั้นอีกก็อาจจะหายเองได้นะคะนะดังนั้นคือสาเหตุเนี่ยสำคัญมากนะคะดังนั้นใครก็ตามที่แบบโหยคุณหมอไม่ดีเลยล้างจมูกลูกมาเป็นเดือนแล้วเนี่ยพอมาตรวจโอ้โหจมูกบวมมากแดงใหญ่ย้อยลงไปข้างหลังเป็นไซนัสแล้วค่ะคุณแม่นะคะดังนั้นเนี่ยคือการล้างจมูกมันดีนะคะเพียงแต่ว่าถ้าเกิดล้างแล้วมันไม่ดีขึ้นนะเออเราต้องหาสาเหตุละนะคะไม่ใช่แบบล้างอยู่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะดังนั้นคือหมอก็แนะนำนะคะถ้าเกิดสมมติว่าอาทิตย์นึงแล้วยังไม่ดีก็พามาตรวจได้นะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวพักปรื้สนะ ตอบคำถามนิดนึงนะคะ คุณนิดๆบอกว่าลูกไม่ชอบทำอะไรกับจมูกเลยใช่ไหมคะ ใช่เลยเด็กไม่ชอบหรอกนะคะ ลูกหมอเนี่ยไม่ชอบเลยคนโตเนี่ยร้องไห้ร้องไห้ ถ้าเกิดใครเคยเคยดูคลิปหมอล้างจมูกลูกเนาะอืมนะคะ คือส่วนตัวต้องบอกว่าล้างจมูกลูกน้อยมากนะ เพราะว่าลูกไม่ได้คือเป็นหวัดน้อยอ่ะแบบปีนึงจะเป็นสัก สองครั้งถึงนะเออสองสามครั้งอะค่ะนะคะนะส่วนมากเราก็กินยาเอาเนาะเพราะว่าลูกแบบ toxic มากกับการล้างจมูก <laughs> มันก็แล้วแต่คนเนาะเออบางคนก็หุยนั่งเฉยล้างอะไรอย่างเงี้ยเก่งมากเลยนะคะนะแต่ทุกอย่างมันเป็นเทคนิคค่ะคุณแม่ถ้าเราจำเป็นต้องล้างนะคะ คุณแม่สามารถศึกษาได้จากวิดีโอล้างจมูกของหมอนะคะที่เคยทำไปเนาะให้จังหวะเขานะคะเวลาล้างจมูกอ่ะบางคนที่บอกว่าอุ้ยล้างจมูกแล้วกลัวลูกสำลักนะคะหนึ่งนะคุณแม่ต้องแบบใจเย็นๆก่อนนะให้รู้สึกว่าการล้างจมูกอ่ะลองล้างกับตัวเองก่อนเราจะได้รู้จังหวะถ้าใครที่ไม่เคยล้างกับตัวเองนะคะก็จะแบบล้างกับลูกได้ไม่ไม่โอเคเพราะว่าหนึ่งกลัวนะคะสองก็คือไม่เข้าใจถึงความรู้สึกของลูกมันต้องเป็นคนที่เคยล้างอ่ะนึกออกไหมคะนะเวลาจะล้างก็ให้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 บอกลูกอย่างนี้นะคะให้ร้องคำว่าอาอย่างนี้นะถ้าใครเป็นลูกเด็กเล็กนะให้ร้องเพลงในช่วงให้ร้องแบบอาในช่วงที่เราใส่น้ำเข้าไปเพราะว่าเวลาที่เราเปล่งเสียงออกมาอาแบบนี้นะคะหรือว่าเวลาที่ลูกร้องไห้อะร้องจ้าอะไรพวกนี้เวลาเราทำเสียงดังอะค่ะ กล่องกล่องเสียงของเราที่มันปิดนะคะฝาที่มันปิดหลอดลมมันจะปิดเข้านะคะดังนั้นเนี่ยมันจะป้องกันการสำลักไปในตัวนะคะนะหนึ่งสองสามอาแล้วก็ฉีดอย่างนี้นะโอเคนะนะคะแล้วใครที่ลูกกลัวไซลิงนะคะก็ใช้เป็นพวกขวดแบบนี้ได้นะคะนะหมอเคยทำให้ดูในคลิปเก่าๆแล้วนะคะขวดบีบเลยบีบเล่นเป็นปืนฉีดน้ำนะคะแล้วก็บีบใส่ข้างหนึ่งนะคะโอเคนะคะอันนี้คือเรื่องของการล้างจมูกนะคะอีกส่วนหนึ่งก็คือการใช้ยา การใช้ยาเนี่ยหมอบอกช่วยได้มากเลยนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งใครที่แบบว่าแบบล้างจมูกยากล้างจมูกลำบากนะคะยาเนี่ยเป็นตัวช่วยมากเลยนะคะ แต่ยายาน้ำมูกในเด็กเล็กเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันมีทั้งผลข้างเคียงนะแล้วก็มีประโยชน์นะคะถ้าเกิดว่าลูกใครต่ำกว่าหกเดือนนะไม่แนะนำเลยนะคะต่ำกว่าหนึ่งปีก็ยังไม่ค่อยแนะนำนะหมอเอาจริงเหอะนะคะเอาสักแบบเกือบปีขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยนะถึงจะค่อยกินได้นะคะแต่ทีนี้เนี่ยยาลดน้ำมูกอะค่ะมันจะมีอยู่สองกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่เป็นยาแก้แพ้นะคะและสองก็คือเป็นกลุ่มที่เป็นยาลดการบวมในจมูกนะคะเคยได้ยินไหมคะถ้าเกิดว่าเป็นกลุ่มที่เป็นยาแก้แพ้ก็เป็นกลุ่มนี้นะคะอ่าเดี๋ยวให้ดูนะคะ ยาอยู่ใกล้มือเต็มไปหมดเลยเนี่ย <laughs> ก็จะเป็นพวกกลุ่มพวกนี้ Zyrtec ใช่ไหม Dimetapp ซี พี เอ็ม นะคะลูกใครป่วยบ่อยๆก็จะชินกับชื่อยามากๆใช่ไหมคะนะแต่จะบอกก่อนนะว่าเดี๋ยวไม่ใช่ฟังคลิปนี้แล้วก็จะไปซื้อกันเองนะคะเพราะว่าแต่ละอันเนี่ยมันก็ต้องขึ้นอยู่กับอาการของเด็กด้วยนะคะดังนั้นเนี่ยหมอที่วินิจฉัยหมอที่ตรวจเนี่ยเขาก็จะดูว่าความจำเป็นมากน้อยขนาดไหนในการที่จะต้องสั่งยาแต่ละตัวนะคะแต่โดยพื้นฐานแล้วหมอทุกคนนะคะไม่อยากจะให้ลูกกินยาเยอะอยู่แล้วเนาะอืมนะคะนี่เราเรียกคนไข้เป็นลูกเลยนะ <laughs> คือหมายถึงว่าไม่อยากจะให้คนไข้อะเขากินยาเยอะโดยไม่จำเป็นอยู่แล้วนะคะก็เข้าใจอะเด็กอะเนาะกินยาก็กินยายากลูกเราเนี่ยโอ้โหถ้าเกิดรับยามีทั้งหมดห้าขวดเนี่ยแม่ก็ต้องมานั่งกุมขมับแล้ว ตายแล้วจะกินยังไงดีใช่ไหมคะนะแต่ทีนี้ก็คือว่าหลักการคือกินน้อยที่สุดเอาที่มันจำเป็นแต่ถ้ามันจำเป็นแบบเมื่อเช้าเนี้ยมีเคสหนึ่งมาหาหมอ เด็กห้าขวบโอ้โหเป็นไซนัสแน่นจมูกมากเลยหายใจไม่ออกเลยหงุดหงิดตบหัวตัวเองตบมือตัวเอง <laughs> หูอื้อสองข้างเลยแบบนี้มันก็ต้องใช้นะคะนะโอเคเนาะอ่าเอาเป็นไอเดียนะคะแล้วทีนี้แล้วถ้าจะใช้จะใช้อะไรนะคะหรือว่าเราพอรู้ว่ากลางๆเวลาที่แบบไปหาหมอหมอจ่ายยามาเราจะได้พอมีความรู้บ้างนะคะนะอ่ะกลุ่มแรกก่อนกลุ่มแรกนี่เป็นกลุ่มยาแก้แพ้กลุ่มยาแก้แพ้นี่ก็มีหลายระดับยาแก้แพ้ค่ะมันจะมีระดับเขาเรียกระดับยาแก้แพ้โบราณนะแล้วก็ยาแก้แพ้สมัยใหม่ยิ่งโบราณแค่ไหนนะคะมันจะยิ่งหยุดน้ำมูกได้แบบชะงัดมากเลยนะนะแต่ว่าที่สำคัญคือมันจะง่วงมากเลยนะคะผู้ใหญ่อย่างเรากินแล้วก็จะง่วงทำงานไม่ค่อยไหวเลยนะคะเด็กก็จะเหมือนง่วงซึมง่วงซึมหลับตลอดนะคะก็จะเป็นพวกแบบ ซี พี เอ็ม Dimetapp อะไรพวกนี้นะคะก็คือเป็นยากลุ่มโบราณนะคะนะแต่ข้อดีคือมันหวานเด็กกินง่ายนะคะหวานอร่อยมากลูกนี่เรียกร้องขอกินเลยอะนะโดยเฉพาะในพวก Dimetapp เนี่ยมันจะแบบเป็นรสองุ่นใช่ไหมอร่อยนะคะนะ ซี พี เอ็ม ก็อร่อยนะคะแต่ว่าข้อเสียของมันคือจะทำให้น้ำมูกเหนียวได้นะคะดังนั้นเนี่ย ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเป็นกลุ่มเด็กโตนะคะเราก็ล้างจมูกควบคู่ไปนะคะแต่ทีนี้ในกลุ่มที่สูงขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นเป็นเป็นกลุ่มเขาเรียก Zyrtec นะคะนะพวกนี้ก็เป็นยาแก้แพ้ทั้งหมดนะคะแต่ว่าเป็นยาแก้แพ้ในกลุ่มสมัยใหม่ก็คือจะง่วงน้อยกว่าผลข้างเคียงน้อยกว่านะคะอย่างบางทีเนี่ยคือมันจะเป็นยากลุ่มภูมิแพ้ไงเวลาจ่ายยาคุณแม่ก็จะงงว่า หมอบอกว่าเป็นหวัดไม่ได้เป็นภูมิแพ้นะทำไมสั่งยาแก้แพ้มาอะไรอย่างเงี้ยเคยเป็นไหมคะจริงๆแล้วเนี่ยจะบอกว่ายาหยุดน้ำมูกในโลกนี้มันไม่มีหรอกนะคะมันก็ใช้เป็นยากลุ่มนี้แหละที่เราใช้รักษาน้ำมูกนะคะแต่ว่าในในในระหว่างที่เรารักษาเนี่ยหมอเขาก็ต้องพิจารณาแล้วเนาะว่าสาเหตุน่าจะเป็นจากอะไรถ้าสาเหตุน่าจะเป็นจากยาเป็นจากการติดเชื้อก็อาจจะสั่งยาฆ่าเชื้อร่วมด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าสาเหตุน่าจะเป็นจากแบบภูมิแพ้อะไรเงี้ยเขาก็อาจจะสั่งยาแก้แพ้ร่วมด้วยแต่ถ้าสาเหตุอาจจะเป็นแบบเชื้อไวรัสทั่วไปจุ๋มจิ๋มเขาก็อาจจะสั่งแค่พวกยาแก้แพ้เพื่อลดน้ำมูกให้คุณแม่ประทังอาการไปรอเวลาห้าวันเจ็ดวันลูกก็จะค่อยๆดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ โอเค แล้วอีกกลุ่มนึงนะที่หลายๆคนถ้าเคยใช้นะ มีใครเคยใช้ยาตัวนี้บ้างคะ ซูโดเอฟรีดีนนะคะ ก็คือยาสูโดน้ำเขียวนะคะ ไหนใครใครเคยใช้แล้วพิมพ์หนึ่งมาให้ดูหน่อยเร็วนะคะนะถ้าลูกใครเป็นแบบขาประจำโรงพยาบาล <laughs> จริงๆนะคะ จะต้องเคยใช้แน่นอนนะคะนะยาสูโดสีเขียวแบบนี้นะคะนะนะแต่ต้องบอกเลยนะว่ายาตัวนี้หาซื้อไม่ได้นะคะ หาซื้อที่ร้านขายยาไม่ได้นะคะคลินิกหมอเองกว่าจะได้มาเนี่ยคือลำบากมากนะคะนะแล้วบอกเลยนะไม่ไม่ไม่ต้อง inbox มาขอซื้อหลังไมค์นะ จ่ายเฉพาะน้องที่จำเป็นจริงๆ เพราะว่าได้มาจำกัดนะคะ เพราะว่าเพราะว่ายากลุ่มนี้ค่ะ จริงๆแล้วมันเป็นอนุพันธ์ที่เขาเอาไปทำพวกแบบส่วนประกอบของยาบ้าค่ะ เคยได้ยินไหมคะนะนะเป็นส่วนประกอบนะ มันก็เลยเป็นยาที่ถูกจัดไว้เป็นวัตถุที่ต้องขออนุญาตพิเศษนะ ที่คลินิกเนี่ยกว่าจะได้มาต้องไปยื่นเรื่องที่ สำนักงานสาธารณสุขอำเภอสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด แล้วก็ยื่นเรื่องไปที่อย.แล้วก็โอ้โหเยอะมากนะคะ ใช้เวลานานมากนะคะ กว่าจะได้ยาตัวนี้มานะคะ <laughs> ดังนั้นจำกัดการจ่ายด้วยนะ ถ้าใครเป็นโรงพยาบาลไปโรงพยาบาลบ่อยๆ ก็จะรู้เลยว่าที่โรงพยาบาลเนี่ยเขาจ่ายไม่เกินขวดหนึ่งบางบางโรงพยาบาลใจดีให้สองขวดนะคะนะเพราะว่ามันเป็นยาที่ออกฤทธิ์ในการลดการบวมในจมูกนะคะต้องบอกเวลาเด็กเป็นหวัดเนี่ยเขาจะแบบ toxic อยู่สองเรื่องหนึ่งคือขี้มูกมันไหลตลอดนะคุณแม่รำคาญนะคะสองคือหายใจไม่ออกเลยคุณแม่จมูกมันตันตลอดหูอื้อไอตัวนี้มันจะช่วยเรื่องจมูกตันช่วยเรื่องหูอื้อได้ดีนะคะนะแต่ว่าก็ใช้ในเด็กเล็กๆไม่ได้เหมือนกันนะคะคือจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะ off label ใช้ได้ประมาณตั้งแต่หกเดือนขึ้นไปแต่โดยส่วนตัวที่ที่ให้เนี่ยก็คือเกินขวบอะนะค่อยกินนะคะเพราะว่าผลข้างเคียงของมันก็มีผลข้างเคียงของตัวสูโดเนี่ยนะคะอันเรียกสั้นๆว่าสูโดจริงๆคือซูโดเอฟิดีนเนาะ ผลข้างเคียงของมันก็คือกระสับกระส่าย นะเด็กบางคนเคยกินแล้วจะหงุดหงิดนิสัยเสียเลยอะเออนะจะต้องบอกเลยคุณแม่แบบงงว่าเอ๊ะนี่ลูกฉันเปลี่ยนไปหรือเปล่านะคะลูกหมอเคยกินสูโดประครั้งหนึ่งอืมคือพลังนี่คือแบบหงุดหงิดมากแบบหงุดหงิดเลยนะใช้คำว่าหงุดหงิดนอนไม่หลับอะไรอย่างเงี้ยนะคะจนแบบเออครั้งต่อไปฉันไม่กินแล้วนะคะแต่ว่ากินปุ๊บจมูกโล่งเลยลูกจะแบบรู้สึกดีขึ้นเลยนะคะแต่ว่ามันอาจจะแรงไปสำหรับลูกเรา <laughs> แต่ว่าลูกบางคนคนไข้บางคนบอกกินแล้วไม่เป็นไรเลยค่ะคุณหมอลูกชอบมากนะคะมาโรงพยาบาลทีไรมาเจอหมอนะคะจะต้องขอเอายาตัวนี้อย่างเดียวเลยนะคะเพราะว่ามันหาซื้อที่อื่นไม่ได้นะคะ อ้าวนี่คุณ Princess บอกว่า พิมพ์หนึ่งเคยเคยให้ลูกทานใช่ไหมคะเป็นไงบ้างลูกมีผลข้างเคียงยังไงบ้างมี side effect ไหมนะคะคุณทัชพรนะคะบอกว่าคลินิกหมออยู่ที่ไหนนะคะอยู่ที่ โครงการดีทาวน์นะคะอยู่ตรงใกล้ๆสวนเสือศรีราชานะคะอยู่ชลบุรีนะคะ คุณนลิศลานะคะบอกว่าขอบคุณค่ะคุณหมอชอบฟังคุณหมอแนะนำเข้าใจง่ายใช้กับลูกได้ดีเลยนะคะขอบคุณนะคะนะคะ คุณนงนภัสนะคะบอกว่าลูกอายุสามขวบหกเดือนนะคะคัดจมูกชอบเลือดกำเดาไหลเวลามีขี้มูกแข็งหลุดออกมาก็จะมีเลือดออกมาไม่ทราบว่าอันตรายไหมคะ โอเคสามขวบเนาะคุณแม่เนาะอ๋อนะคะคัดจมูกเลือดกำเดาไหลใช่ไหมคะเวลาเลือดกำเดาไหลอะค่ะคุณแม่มันต้องมีที่มานะเลือดกำเดาในเด็กเนี่ยเอาเป็นว่าเวลาอันนี้ถือว่าตอบคำถามไปด้วยเลยนะคะเพราะว่าเพิ่งจะมี inbox ถามหมอไม่แน่ใจว่าเป็นคุณนงนภัสหรือเปล่านะคะถามเรื่องเลือดกำเดาพอดีนะคะเวลาเลือดกำเดาเนี่ยมันคืออะไรมันคือเลือดที่อยู่ในโพรงจมูกใช่ไหมคะนะเวลาลูกเลือดกำเดาไหลเนี่ยบางคนจะคิดไปไกลเลยเพราะว่ามันเพิ่งแบบเมื่อสักพักปีที่แล้วใช่ไหมมีดาราคนหนึ่งที่เขาเลือดกำเดาออกเสร็จแล้วเขาก็ไปตรวจปรากฏว่าเป็นมะเร็งเม็ดเลือดอืมนะคะตอนนั้นเนี่ยก็จะมีเคสแบบเลือดกำเดาไหลมาตรวจเลือดกำเดาไหลมาตรวจเยอะมากนะคะทั้งๆจริงๆก็ไหลกันมาเป็นปีแล้วอ่ะเอออย่างเงี้ยนะคะนะแล้วต้องเข้าใจก่อนว่าหนึ่งให้มองหาเลยว่าลูกมีปัญหาเรื่องของเลือดออกหรือเปล่านะคะอย่างเช่น มีเลือดออกตามฟันไหมเออนอกจากจมูกอ่ะเขามีเลือดออกที่อื่นหรือเปล่านะคะหรือว่าตามตัวเนี่ยมีแบบจ้ำเลือดหรือเปล่าหรือว่ามีจุดเลือดออกหรือเปล่านะคะอุจจาระปัสสาวะมีเลือดไหมนะคะเวลามีแผลเนี่ยปื๊สมีดบาดเนี่ยเลือดแบบไหลเยอะแห้งหยุดช้าหรือเปล่านะคะดังนั้นให้ดูว่าลูกเนี่ยมีเลือดออกตำแหน่งอื่นหรือเปล่านะคะแต่ถ้าลูกไม่มีนะแล้วลูกก็แบบสบายดีแข็งแรงน้ำหนักไม่ลดไม่มีไข้ไม่มีอาการอย่างอื่นนะคะมีแต่เลือดที่อยู่ในโพรงจมูกอย่างเดียวนะคะก็ต้องคิดแล้วว่าเอ๊ะมันมีปัญหาอะไรที่โพรงจมูกหรือเปล่าที่เราพบบ่อยที่สุดบ่อยที่สุดเลยนะคะก็คือเป็นภูมิแพ้ของจมูกนะคะเด็กกลุ่มนี้เขาจะมีแบบการอักเสบของเยื่อบุจมูกเรื้อรังอะค่ะแล้วข้างในตรงเยื่อบุอะค่ะมันจะมีแบบเส้นเลือดฝอยเล็กๆๆๆเนาะคุณแม่เนาะมันก็จะอักเสบแล้วก็ออกง่ายเวลาและเด็กกลุ่มนี้จะเป็นยังไงมีอาการคันจมูกใช่ไหมอ่าเวลาเขาคันเขาถูอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะไปโดนเส้นเลือดพวกนี้นะคะมันก็จะแบบทำให้มีเลือดกำเดาไหลออกมานะคะหรือว่าเวลาที่เขาสั่งน้ำมูกแรงๆฮัดชิวแรงๆพวกนี้นะคะหรือว่าเวลาเราล้างจมูกแบบอัดพุสเงี้ยนะคะเลือดพวกนี้ก็จะออกมานะคะดังนั้นหมอแนะนำว่าถ้าเกิดใครที่เป็นเรื้อรังเนี่ยอย่างของลูกคุณนุนภัสเนี่ยนะคะก็หลีกเลี่ยงการแคะจมูกนะคะแล้วก็เดี๋ยวลองมาตรวจก่อนนะคะว่าในจมูกมีการอักเสบไหมต้องใช้ยาไหมนะคะเพราะว่าพวกนี้ถ้าเราปล่อยไว้เนาะก็เหมือนกับลูกเราเสียเลือดเรื้อรังอะนึกออกไหมคะนะแล้วก็แบบเหมือนเสียเลือดทุกวันทุกวันเหมือนเราแบบเอ่อเสียเลือดโดยที่ ที่เราไม่ได้รับการทดแทนอะอย่างเงี้ยนะคะก็จะทำให้เป็นสาเหตุเรื่องของการซีดกันอะไรได้นะคะดังนั้นเนี่ยก็ต้องหาสาเหตุเนาะอ่านะคะทุกอย่างอะค่ะมันก็ควรจะหาสาเหตุแล้วก็รักษาที่สาเหตุดีกว่านะคะ โอเคเนาะ ปึ๊บอ๋อแล้วก็เวลาเวลาเลือดกำเดาไหลอันนี้ให้ให้แถมนิดนึงนะคะเวลาเลือดกำเดาไหลอะค่ะบางคนจะแบบให้ลูกนอนไปเลยใช่ไหมคะจริงๆแล้วการทำที่ถูกต้องนะเวลาเลือดลูกเวลาลูกเลือดกำเดาไหลนะคะให้นั่งแบบนี้นะคะก้มนิดนึงอย่างนี้นะก้มนิดนึงนะคะนะถ้าเกิดใครใครเป็นเด็กโตเนี่ยเอามือบีบเลยนะเอามือบีบจมูกนี้ปุ๊บ นี่นะคะแล้วก็อ้าปากหายใจอ่าอย่างนี้นะแล้วก็อ้าปากหายใจนะคะแต่ถ้าเกิดว่าใครนะคะที่เป็นลูกเด็กเล็กแล้วเราสั่งให้อ้าปากหายใจไม่ได้เราก็เอามือบีบอย่างนี้นะคะกดข้างที่เป็นนะคะแป๊บหนึ่งนะคะเนี่ยเพื่อหยุดเลือดนะคะอ่าอย่างเงี้ยสมมุติเลือดออกข้างนี้ใช่ไหมคะคุณแม่คุณแม่ก็เอานิ้วกดอย่างเงี้ยนะอ่านะคะนะเพื่อเพื่อให้มันหยุดนะคะหรือว่าถ้าเกิดว่าอยู่ในบ้านที่เราแบบหาน้ำขงน้ำแข็งอะไรมาได้นะคะก็ให้เอามาอังตรงนี้ได้เลยนะคะแล้วก็อยู่ในท่านี้นะคุณแม่ เพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเกิดคุณแม่ให้ลูกแหงนหน้าอย่างนี้นะเลือดมันจะทำไมคะไหลจากจมูกลงสู่คอทีนี้เด็กก็จะตกใจเพราะว่าหายใจไม่ออกเพราะว่าเลือดอะค่ะมันจะมีความหนืดความเหนียวอ๋อนะเลือดอะมันจะมีความหนืดความเหนียวถ้ามันไหลลงมาแล้วก็จะแบบรู้สึกไม่ดีรู้สึกจะอ้วกนะคะเออทีนี้พอเด็กอ้วกออกมาเป็นเลือดคุณแม่ก็จะยิ่งกังวลคูณสองว่าเอาตายแล้วคุณหมอทั้งเลือดออกจมูกด้วยทั้งเลือดออก <laughs> อาเจียนออกมาเป็นเลือดด้วยโอ้ยโดนตรวจเยอะแยะสารพัดจะได้ตรวจเลยทีเนี้ยนะคะนะโอเคเนาะนะคะก็เบื้องต้นนะคะเรื่องของการมีเลือดกำเดาไหลนะโอเคคุณชีต้านะคะถามว่าน้องสี่เดือนชอบมีน้ำมูกแห้งในโพรงจมูกหยอดน้ำเกลือบ่อยๆได้ไหมคะนะคะได้นะคะคุณแม่แต่ว่าน้ำเกลือสำหรับเด็กสี่เดือนเนี่ยแนะนำว่าใช้เป็นแบบนี้นะแบบคุณแม่ก็ไปซื้อแบบนี้เนาะซึ่งมันใช้วันต่อวันนะคุณแม่อันเล็กจะไปใช้ขวดใหญ่แบบพี่โตไม่ได้นะคะเพราะว่าลูกเราเล็กนะคะถ้าเกิดใช้แบบขวดนี้เป็นไง <laughs> สามเดือนจะหมดไหมนะคะ <laughs> เดี๋ยวเชื้อโรคมันเข้าไปนะคะโอเคนะคะ อ่ะทีนี้ถ้าใครเป็นกลุ่มเด็กโตนะอ่ะพูดถึงลูกเด็กโตที่กินยาเม็ดนะคะก็คล้ายๆกันยาลดน้ำมูกแบบหยุดชะงักกักกักเลยเนี่ยก็ไม่มีเหมือนกันเราก็ใช้ใกล้เคียงกันนะคะก็คือเป็นกลุ่มของยาแก้แพ้นะอันนี้พูดถึงคุณแม่ด้วยนะเออนะคะใช้ยาแก้แพ้นะคะหรือว่าเป็นกลุ่มซูโดที่เป็นเม็ดเนี่ยนะคะอ่าเนี่ยค่ะเป็นซูโดเอฟเฟดรีนที่เป็นเม็ดนะคะในคลินิกเราก็มีทั้งแบบน้ำแล้วก็แบบเม็ดนะคะโอเคนะคะก็จะช่วยลดได้เยอะเลยนะคะส่วนตัวคือกินปุ๊บโล่งเลยแต่หมอกินเองหมอไม่ได้รู้สึกว่ามี side effect อะไรนะแบบหรือว่าทนยาก็ไม่รู้ <laughs> นะคะ คุณชีต้าถามว่าอ๋อเดี๋ยวนะคุณคุณนงนภัสบอกว่าขอบคุณมากค่ะนะคะขอบคุณนะคะคุณชีต้านะคะบอกว่าโรคภูมิแพ้แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะโรคภูมิแพ้ ตรงไหนนะ <laughs> เลื่อนเลื่อน อืมอืมอืมพอดีอันนี้มันเลื่อนสี่เดือนนะคะโรคภูมิแพ้ในเด็กเล็กๆรักษายังไงคะคุณหมอก็ถ้าแพ้ก็ก็หลีกเลี่ยงสิ่งที่แพ้ค่ะคุณแม่นะคะอันนี้ตรงจุดสุดนะคะคุณเอม เอ็มวิกาใช่ไหมคะคุณเอ็มวิกานะคะบอกว่าน้องสองขวบสองเดือนชอบมีน้ำมูกถ้าอากาศเปลี่ยนนะคะแล้วจะจามบ่อยมากและมีน้ำมูกออกมาตลอดทั้งวัน จะอ๋อตลอดทั้งวันจะไม่มีน้ำมูกแบบนี้แพ้อากาศหรือเปล่าคะเออก็เหมือนนะคะคุณแม่นะคะก็เหมือนนะเพราะว่ากลางวันแบบไม่เป็นไรใช่ป่ะชอบเป็นตอนเช้าเออนะคะพวกนี้อากาศหรือว่าช่วงอากาศเปลี่ยนนะคะถ้าเกิดมีประวัติคุณพ่อคุณแม่เป็นนะคะก็ก็มีโอกาสสูงเลยนะคะที่น้องจะเป็นนะคะ สวัสดีค่ะโอ้อันนี้น่าจะจากสปป.ลาวใช่ไหมคะหมออ่านชื่อไม่ออกขอโทษทีนะคะพิมพ์มาว่าสบายดีค่ะนะคะสบายดีนะคะเป็น sharer ให้หมอด้วยนะคะเย้ ขอบคุณนะคะทุกคนที่ช่วยกันแชร์นะคะนะคะขอบคุณนะคะ จริงๆหมอมีมีแฟนเพจในสปป.ลาวหลายคนเลยนะคะที่ติดตามมาคุยกันหลังไมค์เนาะก็ยินดีนะคะก็ดีใจที่มี Facebook เนาะเราก็จะได้ไปหลายประเทศเลยนะคะ ทั้งลาวทั้งพม่านะคะแล้วก็ทั้งเมืองนอกด้วยนะคะก็เออดีเหมือนกันนะเนี่ยนะคะดีใจที่ได้เกิดมาในยุคที่มี Facebook นะคะก็ทำให้ได้สื่อสารกับทุกคนเนาะก็ได้แบ่งปันความรู้นะคะนะนะใครมีอะไรก็คุยกันได้นะคะคุณน้องชีต้าบอกว่าน้องสี่เดือนจามบ่อยคันตา เอ สี่เดือนนี่ ยังกินยาแก้แพ้ไม่ดีอ่ะคุณแม่นะคะต้องดูก่อนนะว่าลูกจะแพ้อะไรนะ <laughs> มีผื่นด้วยไหมมีผื่นด้วยไหมอ๋อมีผื่นด้วยไหมนะคะนะอุ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วคุณแมมมี่นะคะบอกสบายดีนะคะโอ้สงสัยหมอต้อง <laughs> ต้องหัดพิมพ์ภาษาภาษาสปป.ลาวแล้วนะคะนะมีหลายคนเลยใช่ไหมคะที่ฟังอยู่จากลาวใช่ไหมคะอ๋อนะคะ คุณเอ็มวิกานะคะบอกว่าแก้ยังไงคะคุณหมอหรือมีวิธีรักษายังไงน้องเป็น จี ซิก พี ดี ไปถึงโรค จี ซิก พี ดี เหรอคะคุณแม่ จี ซิก พี ดี ก็ไม่ไม่ต้องแก้นะคะคือมันแก้ไม่ได้อะ จี ซิก พี ดี มันเป็นโรคทางพันธุกรรมเนาะอ๋อนะคะอันนี้คุณแม่ถามเรื่องนี้ใช่ไหมอ๋อนะคะ แต่ว่าส่วนมากไม่ได้เป็นอะไรที่แบบน่ากังวลนะ จี ซิก พี ดี อะค่ะคุณแม่หลายคนก็แบบชอบกังวลว่าแบบว่าเอ้ยเป็น จี ซิก พี ดี จะกินนั่นได้ไหมจะกินนี่ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเราเข้าใจนะว่าในในฟากของแม่เนาะจะกังวลว่าเอ๊ะแบบลูกไม่เหมือนคนอื่นลูกเป็นอันนี้อย่างนี้นะคะ แต่ได้นะคะอันนี้หมออ่านออกนะเนี่ยเดี๋ยวพิมพ์บอกว่า ติดตามมาตลอดใช่ไหมคะได้ความรู้ดีหลาย <laughs> นะตบมือให้ตัวเองอ่านถูกไหมคะ <laughs> โอเคนะเดี๋ยววันนี้จะจบก่อนนะก็คือสรุปให้ฟังนะคะว่านะสองเทคนิคนะสองเทคนิคนะก็คือล้างจมูกก่อนได้เลยนะคะแต่ล้างแล้วไม่หายก็ต้องไปหาสาเหตุนะคะกินยาได้แต่ใครลูกเล็กต่ำกว่าสองปีไม่แนะนำให้ไปซื้อยากินเองนะคะ นะต้องมาตรวจก่อนดีกว่านะเพราะว่าไม่งั้นน้ำมูกมันจะเหนียวมันจะหนืดหายใจไม่ออกไปกันใหญ่เลยนะคะโอเคนะคะใครมีอะไรก็ถามไว้นะเดี๋ยววันนี้หมอขอตัวไปก่อนนะคะก็เป็นกำลังใจให้คุณพ่อคุณแม่ทุกคนนะคะขอบคุณทุกคนที่มาติดตามนะคะแล้วก็แชร์ให้หมอด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมไปกด subscribe ช่องให้หน่อยนะ <laughs> ฝากด้วยฝากด้วยนะคะปีนี้จะตั้งเป้าหมายนะคะจะต้องได้โล่นะคะแสนสับให้ได้นะคะคุณแม่นะคะช่วยหมอด้วยนะคะโอเคงั้นแค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบายทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ